สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาทำเลขเด่นล่าง3ตัวมา1ตัว ทั้งหมด13งวดนะ13งวด งวดนี้เป็นงวดที่14เป็นสูตรใหม่ล่าสุด ในการหา ล่าง3ตัวมา1ตัวก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่2สูตรที่ผมได้ทำมาใหม่เพิ่มเติมก็คือสูตร A กับสูตร B สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตร A ก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าก็จะเป็นสูตร B แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป เป็นเลขตามนะ เป็นเลขตาม3ตัวมา1ตัว แล้วผมจะจับทั้ง3สูตรนี้นะมา ชนเข้าหากัน พอจับชนจับคู่กันเรียบร้อยแล้วมันเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆและสมาชิกได้ติดตามกันนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณหาผมก็มีคำแนะนำนิดนึง คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับ สูตร A เด่นล่าง3ตัวมา1ตัวก็เป็นสูตรใหม่ยังไง สูตรใหม่ทุกครั้งนะครับที่ผม ลงคลิปผมจะอธิบายให้เพื่อนๆและสมาชิกได้เข้าใจ ก็คือจะอธิบายทั้งหมดแต่หลังจากนั้นแล้ว ถ้าเป็นคลิปที่2ที่3ที่4นะครับก็จะไม่อธิบาย ละเอียดแล้วนะครับก็จะอธิบายแค่2คลิปล่าสุด2งวดล่าสุดนะครับ โอเคครับ เรามาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะเริ่มออกตั้งแต่19นะ ก็จะใช้ หลักหน่วย เลขท้าย3ตัวครั้งที่1บวกด้วย หลักร้อย หลัก10ของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2พร้อมแล้วก็ไป พร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ผมบวกให้ดูก็เพราะว่า อยากให้เห็นว่า มันมายังไงนะครับมีเหตุมีผล นะครับจะเอาไว้อ้างอิงนะครับจะเอาไว้อ้างอิง เวลาสรุปนะครับว่ามันมายังไงไม่ใช่พูดไปลอยๆโดยไม่มีสูตรให้เห็นนะครับ เข้าใจนะ ก็ขอคลิปแรกอธิบาย ให้ชัดเจนเท่านั้นเองคลิปต่อไปก็จะ ทำแค่งวด2งวดให้ดูโอเคนะครับ2บวก5ได้7 7บวก1ก็ได้8นะครับแล้วเราก็บวกขึ้นไป2สเต็ปหรือว่า2ตำแหน่งนะ ก็จะเป็น8 9 0ออก1 9 9เข้า4บวก3ได้7 7บวก2เป็น9แล้วก็บวกขึ้นไป2สเต็ป นะครับ2ตำแหน่ง2ลำดับนะเป็น901ออก15 1เข้า ต่อไป8บวก5ได้13 13บวก6ได้9เป็น901ออก97 9เข้า2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น13ก็ได้3 4 5ออก39 3เข้า7บวก8ได้15บวก1เป็น16ได้6 7 8ออก7 3 7เข้าถูกต้อง1บวก8เป็น9 9บวก0เป็น9ได้901ออก1 9งวดนี้มา2ตัวนะครับ1 9ต่อไป6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13เป็น3 4 5ออก0 5 5เข้า3บวก5เป็น8 8บวก7เป็น5ก็จะได้5 6 7ออก5 6วันนี้ก็มา2ตัวนะครับ ต่อไป8บวก2เป็น10 10บวก6เป็น16ได้6 7 8ออก1 8 8เข้า8บวก8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11ได้1 2 3ออก1 4 1เข้า6บวก9เป็น15 15บวก7เป็น22ได้2 3 4ออก4 5 4เข้า8บวก7เป็น15 15บวก2เป็น17ได้7 8 9ออก1 7 7เข้างวดที่ผ่านมา7บวก6ได้13 13บวก6ได้19เป็น9 0 1ออก2 9 9ก็เข้าถูกต้องนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ ยังไงก็ขอฝากนิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับโดยเฉพาะสมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามาดูยังไงก็กดติดตามเอาไว้นะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ รับทราบนะครับจะได้ดูกันนะ มาดูงวดที่จะถึงวันศุกร์ที่16กรกฎาคม เลขท้าย3ตัวครั้งที่1 511เลขท้าย3ตัวครั้งที่2 414นะครับ ก็ นิดนึงอย่าลืมนะครับ เลขต้องลงให้ถูกต้องนะครับห้ามสลับกันนะครับเลขท้าย3ตัวเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขท้าย3ตัวครั้งที่2อย่าห้ามเอาสลับกันเด็ดขาดนะครับ ต้องดูข้อมูลที่แน่นอนและถูกต้องนะครับเป็นไปได้ขอให้ดูข้อมูลที่ ถ่ายทอดสดหรือไม่ก็ถ่ายทอดสดย้อนหลังเท่านั้นนะอย่าไปดูตัวเลขที่เขาเขียนมาให้เราดูนะครับอาจจะผิดพลาดได้โอเคนะ1บวก4เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวกขึ้นไป2สเต็ปหรือ2ตำแหน่งนะครับ2ลำดับ6 7 8วันนี้ได้6 7 8นะครับงวดนี้ได้6 7 8สถิติ อยู่ระหว่าง13 14งวดถือว่าค่อนข้างดีนะครับยังไงก็มารอลุ้นกันแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับสูตรที่ผมจะสรุป 2ตัวล่างงวดนี้เป็น บทสรุปที่น่าสนใจมากนะก็มีสูตร A นะครับแล้วก็มีสูตร B แล้วก็มี เลขตาม3ตัวมา1ตัวจะเอา3สูตรนี้ มารวมสรุป ยังไงก็ติดตามดูนะ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากนะแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะมาอยู่ประมาณ 95% เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น สูตร B นะครับเป็นสูตร B 3ตัวมา1ตัวเด่นล่างคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ